น้ำตานอง ซุปตาหนุ่มลงรูปคู่สาวสวยเปิดตัวแฟนแล้ว ทำเอาสาวทั่วโลกน้ำตาไหลเมื่อเห็นภาพของนายแบบและนักแสดงสุดหล่อชาวเมียนมาอย่าง ไป่ทาคน ลงรูปหวานๆคู่กับสาวสวยปริศนาคนหนึ่งที่อินสตาแกรม พร้อมทั้งติดอีโมจิคอนหัวใจสีดำเป็นแคปชั่น งานนี้ไม่รู้ว่าสาวสวยในรูปนั้นอยู่ในสถานะไหน แต่ดูจากความใกล้ชิดสนิทสนมกันแล้วนั้น ไม่น่าจะใช่เพื่อนธรรมดาแล้ว และจากคอมเมนต์ของแฟนๆก็บอกได้เลยว่าน้ำตาไหลนองกันสุดๆไปเลยละค่ะ ซึ่งถ้าหากเป็นการเปิดตัวจริงๆ ทีมข่าวเราขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ